คิดว่าตัวเองไม่เก่ง มันไม่เก่งจริงๆ หรือแค่ความคิดในมายา ด่าว่าและก็กดตัวเองลง กับคอนเทนต์นี้ imposter syndrome ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sparkling-on-you มาสร้างความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ อย่างที่เปิดเรื่องไปตามชื่อคลิปเลยค่ะ เกี่ยวกับ Imposter Syndrome The Series นี่เราไม่เก่งอะไรเลยจริงๆหรอ ใครกำลังมีความคิดแบบนี้อยู่ ลองมาฟังคลิปนี้กันดูนะคะ ว่าเรานั้นใช่ Imposter Syndrome ไหม อาการมันเป็นแบบไหน แล้วมันจะหยุดตัวเองจากความคิดนี้ได้ยังไง รับมือกับมันยังไงได้บ้าง ใครกำลังรู้สึกทรมานกับภาวะนี้อยู่เหมือนกับเราบ้าง มาค่อยๆบำบัดจิตใจ แล้วก็หาคำตอบเกี่ยวกับวิธีคิด วิธีการรักษา และค่อยๆก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่า Imposter Syndrome คืออะไร แล้วเรากำลังเป็น Imposterism อยู่หรือเปล่า ในซีรีส์นี้คลิปนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ เราเองค่อนข้างมั่นใจมากๆนะคะว่าเราพยายามอ่านแล้วก็แก้ไขปัญหาปมในใจนี้มันนานมากกว่า 5 ปี แล้ววันนี้จริงๆแล้วเราก็ยังแก้มันไม่ได้หรอกนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า เอ้า เรามาทำคลิปนี้ทำซากอะไร คำตอบก็คือ เพราะว่าเราต้องการให้กำลังใจทั้งตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่กำลังเผชิญความรู้สึกนี้อยู่ด้วยกันค่ะ ใครกำลังเจอภาวะนี้หรือว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นหรือเปล่า ก็ค่อยๆมาทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักกับ imposter syndrome รวมไปถึงใช้ชีวิตอยู่กับมัน และมาค่อยๆสร้างความสุขเล็กๆในทุกๆวันไปพร้อมๆกันนะคะ หลายๆคนค่ะอาจจะยังไม่คุ้นเคย imposter syndrome หรือว่าความหมายของมันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังค่ะ imposter syndrome นะคะ เมื่อก่อนเลยเนี่ยเขาเรียกว่า imposter phenomenon ค่ะ ครั้งแรกของการ define หรือว่าให้คำจำกัดความคำนี้ขึ้นมานะคะ เป็นช่วงปีคริสตศักราช 1985 ค่ะ โดยดร. Pauline Clance นะคะ เขาให้คำนิยามการเป็น imposter เนี่ยว่าคนที่ suffer หรือว่าเรียกได้ว่ามีความทุกข์ ทุกข์ใจ เป็น intense feeling หรือว่าทุกข์ใจอย่างมากนะคะ กับความรู้สึกว่าความสำเร็จหรือว่าความสามารถอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันได้มาจาก external factor หรือว่าได้มาจากปัจจัยภายนอก มากกว่าที่จะเป็นความสามารถของเขาเอง คือเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะว่าเขามีความสามารถจริงๆ แล้วตัวของพวก imposter syndrome เนี่ยนะคะ ยังมีความเชื่ออีกว่าความสำเร็จหรือว่าการได้มาซึ่งการบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นเพราะโชคช่วยค่ะ ความสำเร็จหรือการบรรลุเป้าหมาย จริงๆ แล้วคนที่เป็น imposter syndrome เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ควรได้รับมัน ไม่ควรได้รับความสำเร็จนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้เก่งจริง แล้วก็จะรู้สึกกังวล เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถ และกลัวค่ะ ใช้ชีวิตอยู่บนความกลัวว่าคนอื่นๆ จะรู้สึกว่าเขากำลังหลอกลวง คนรอบตัวอยู่ว่าตัวเองนั้นเก่ง ว่าตัวเองนั้นมีความสามารถจริงๆ เมื่อก่อนเขาจะเชื่อว่าภาวะนี้ค่ะ มันมักจะเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แต่จริงๆแล้ว imposterism งานวิจัยพักหลังๆมาหรือว่ารุ่นใหม่ๆมาเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าภาวะนี้เจอได้ในทุกเพศเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เจอได้ในหลากหลายสายงาน หลากหลายสายอาชีพด้วย ในปี 2007 ค่ะ งานวิจัยได้พบว่าประมาณ 70% ของประชากรที่ศึกษา เคยมีประสบการณ์ของ imposter phenomenon อย่างน้อย 1 ครั้งในชีวิต แปลว่าบางทีเนี่ย การใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยก็สามารถเจอการรู้สึกว่าเราไม่เก่งจริงๆ หรือว่ารู้สึก imposter syndrome ได้ แต่สำหรับคนที่ suffer อยู่ตลอดเวลา หรือว่ามีความทุกข์กับภาวะนี้อยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยเริ่มไม่ healthy ความรู้สึกละ เริ่มเป็นการที่ทำร้าย mental health ของเราแหละ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีชีวิตอยู่กับความรู้สึกหรือว่าภาวะ imposterism หรือภาวะ imposter syndrome เนี่ยมีความเสี่ยงมากๆ ที่จะนำไปสู่ภาวะ depression หรือว่าภาวะซึมเศร้า จนนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้เลยค่ะ การศึกษาที่ลึกลงไปนะคะ พบว่าภาวะ imposter หรือว่า imposterism เนี่ยเขามีได้ถึง 6 character ค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีครบทั้ง 6 ข้อนะคะ รู้สึกว่าตัวเองตรงแค่ 2 ใน 6 ก็แปลว่าเริ่มมีภาวะ imposter syndrome แล้วล่ะค่ะ มีอะไรบ้างไปฟังพร้อมกันนะคะ ภาวะ imposter syndrome character แรกค่ะ คือคนที่มีภาวะ imposter cycle คืออะไรเดี๋ยวเราลองไปสังเกตตัวเองกันนะคะ เราใส่แผนภาพไว้ให้ เพื่อนๆสามารถดูตามแผนภาพนี้แล้วลองเช็คตัวเอง ถ้ามีความรู้สึกแบบที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ย เราติ๊กถูกได้1ข้อเลยละค่ะ เพราะข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ามักจะเป็น character ที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นภาวะสำคัญเลยของคนที่เป็น imposter phenomenon นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกเนี่ยเริ่มจากคนที่มีภาวะ imposter syndrome นะคะ เวลาเขาได้รับงานอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ เช่นว่าครูสั่งงานอะไรที่โรงเรียน หรือว่าได้รับมอบหมายงานในโปรเจกต์ในที่ทำงาน คนประเภทนี้เขาจะเริ่มมีภาวะตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะ แล้วก็รู้สึกกลัวกระวนกระวายใจนะคะ บางคนเนี่ยจะแสดงออกมาเป็นภาวะที่ตื่นเต้นมากเกินความจำเป็น แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในที่สาธารณะนะคะ แต่ความรู้สึกเขาจะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ตอบสนองด้วยการกระทำที่เรียกว่าเตรียมงานแบบทุ่มเทกายใจแบบหนักมากๆ เรียกว่าเป็น over preparation หรือบางคนค่ะ เขาก็อาจจะตอบสนองด้วยตื่นเต้นนักใช่ไหม ไม่สบายใจนักใช่ไหม เวลาได้รับการมอบหมายงานมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะตอบสนองด้วยงานที่เขาได้รับมาเขาจะ procrastinate ไปเรื่อยๆ หรือว่าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เรื่อยไปไม่ยอมทำสักที เรามาดูที่ประเภทแรกกันก่อนนะคะ ประเภท over preparation เตรียมตัววางแผนอะไรบางทีมันมากเกินไป เขารู้สึกว่าเวลาที่ได้รับงานมาเนี่ย เขาต้องทำให้ดีที่สุด แล้วเวลางานสำเร็จเนี่ยนะคะ เขาจะรู้สึกดีใจอยู่แป๊บนึงอะ แป๊บเดียวเท่านั้นละค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าไม่ยินดียินร้าย หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองด้วยที่ทำงานจนสำเร็จ เขาก็จะชื่นชมอยู่กับผลลัพธ์อย่างที่บอกแป๊บเดียวเท่านั้น แต่เขาไม่ได้หันกลับไปชื่นชมกระบวนการ หรือว่าไม่ได้ชื่นชมตัวเองเลยที่อุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานแบบนี้ ทำงานหนักจนงานออกมาดี feeling good อยู่แป๊บเดียวอะค่ะ ไม่ได้ดื่มด่ำความสำเร็จอะไรเลย แล้วพวก over preparation นะคะ ถ้ามีคนมาชื่นชมว่า อุ๊ย งานดีจังเลยค่ะ คนพวกนี้นะคะ เขาจะรีบปฏิเสธเลย แล้วเขาก็จะมีความเชื่อลึกๆมาจากตัวเองเนี่ยค่ะว่า ที่มันประสบความสำเร็จ ที่มันลุล่วงไปได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเก่งอะไรเลยค่ะ แต่เพราะเขาทำงานหนัก แล้วก็เตรียมงานหนักกว่าคนอื่น อันเนี้ยเป็นการเหมือนกดตัวเองลงและ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไร ทำงานหนักเพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จ แล้วเราก็ over preparation มันก็เลยประสบความสำเร็จแค่นั้นเองนะคะ ส่วนประเภทที่2ค่ะ พวก procrastination หรือว่าพวกที่รับงานหนักมาปุ๊บตื่นเต้นดีนักใช่ไหม ก็ไม่อยากทำค่ะ ค่อยทำ เอาไว้ก่อน พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพวก procrastination หรือว่าผัดวันประกันพรุ่ง มาเรื่อยเปื่อย เรื่อยไป จนกระทั่งไฟลนก้นนะคะ จริงๆ พวกนี้เขาไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ว่าเขาแบบมีความกังวลค่ะ หลังจากเขาผัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆ เขาก็จะตามมาด้วยการเตรียมงานอย่างบ้าคลั่งค่ะ หรือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ต้องทำละ ต้องทำวันนี้ละ ความรู้สึกเรานะคะ เรารู้สึกว่าถ้าคนไม่เก่งจริง หรือว่าไม่ได้มีความสามารถจริงๆ คงไม่สามารถที่จะเตรียมงานออกมาได้ดีแบบ one night miracle หรือว่า one week miracle ได้ค่ะ คืองานมันจะสำเร็จได้อย่างน้อยต้องมีต้นทุนบางอย่างที่ตัวเขาเองอ่ะเขาก็เก่งมาอยู่แล้ว แต่ความเชื่อของคนทำงานเนี้ย พวก imposter syndrome ค่ะ ถ้างานนั้นมันประสบความสำเร็จหรือได้รับคำชม พวกเขาก็จะรีบปฏิเสธเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะนำมาสู่ความเชื่อที่ว่า งานมันสำเร็จหรือเขาทำสำเร็จได้นั้นน่ะ เพราะความโชคดีค่ะ หรือว่าเพราะดวงล้วนๆ เพราะโชคช่วย แล้วทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น over preparation หรือ procrastination เขาจะทำงานหนักจนกระทั่งเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าการทุ่มเทพลังงาน หรือว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจจนมากเกินไปในบางทีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนอื่นภายนอกจะมองเห็นนะคะ ว่าคุณทำงานหนักมาก ทุ่มเทงานหนักมาก แต่พวกเขาไม่รู้ตัวค่ะ มันถึงยากที่จะ break through cycle หรือว่าหนีออกมาจากตัว imposter cycle นี้ บางทีเกิดภาวะ burn out ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ในพวก imposter syndrome เนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเตรียมงานหนักมากๆ over preparation มากๆ หรือในกลุ่ม procrastination ที่ one week miracle ทุ่มเทแรงกายแรงใจอัดเข้าไปมากๆเนี่ย แล้วงานมันไม่ประสบความสำเร็จ พวกนี้มันจะเป็น vicious cycle ค่ะ มันทำให้คนที่เป็น imposter รู้สึก imposter รู้สึกไม่เก่งเข้าไปอีก มันเป็นการทับถมตัวเองวนๆเข้าไปอีก แล้วถ้าไม่ได้มี emotional awareness นะคะ สามารถที่จะนำตัวเองดิ่งลงไปสู่ภาวะซึมเศร้าหรือว่า depression ได้เลยล่ะค่ะ น่ากลัวมากนะคะ imposter cycle เนี่ย สำหรับข้อแรกนี้มีใครติ๊กถูกกันบ้างหรือยังคะสำหรับ main character ของ imposter syndrome มาต่อข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 2 จาก 6 character ของ imposter phenomenon ก็คือความต้องการที่จะพิเศษกว่าคนอื่น หรือความรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเป็น very best ค่ะ ดีที่สุด เก่งที่สุด มีฝีมือที่สุด ที่สุดเป็นอย่างมากของการต้องการที่จะ superb เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นยอดฝีมืออะไรแบบนี้นะคะ ตัว imposterism เขาจะมี drive อย่างหนึ่งค่ะ บางทีเขา drive ไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ อย่าไปโกรธเขานะ คนที่มีคนรอบตัวเป็น imposterism แล้วก็มี character แบบนี้ คือเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมงานค่ะ แล้วก็คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว ญาติพี่น้อง หรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ในใจลึกๆอะค่ะ พวก imposterism ที่มี character เนี่ย เขาต้องการเป็นที่สุด หรือว่าเป็นสุดยอด เป็นตัวท็อปมาหาว่าง่ายๆ แต่เขามีความคิดประมาณว่า คนอื่นรอบตัวฉันเนี่ย มันจะต้อง talent กว่านี้ มันมีความสามารถมากๆแน่ๆเลย เราต้องเก่งกว่านี้อีก เก่งกว่านี้ขึ้นไปอีก ที่สำคัญอะพวก imposterism เขาจะไม่สามารถมองเห็นความสามารถพิเศษ หรือว่าความสามารถที่แท้จริงของตัวเองได้อะค่ะ เขาคิดว่าตัวเองโง่แล้วก็แย่ที่สุดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเขายังไม่ได้มี certificate หรือมีอะไรมายืนยันกับตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยเป็น very best หรือเป็นตัวท็อปแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความรู้สึกเปรียบเทียบกับคนรอบตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ เรารู้สึกว่าข้อ2เนี่ยมันเป็น character ที่รู้สึกน่าสงสารนะคะ เราก็เหมือนเขามองไม่เห็นตัวเองเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่เก่งอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ถ่อมตัวเพื่อให้ใครมาชมนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกลึกๆจริงๆ ว่าพอเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมงานแล้วอะทำไมเขายังรู้สึกไม่เก่ง เขาอยากเป็นตัวจริงอะอยากเป็นตัวท็อป อยากเป็น authentic ของวงการที่เขายืนอยู่ โดยต้องทำยังไงก็ได้ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองยังไงก็ได้ หาหนทางยังไงก็ได้ วิธีการไหนก็ได้ ที่เขาจะต้องขึ้นไปสู่จุดที่ทำให้เขามั่นใจ และคิดว่ามันสูงที่สุดจนเขาพอใจ นั่นแหละ เขาถึงจะมีวันที่จะสามารถชื่นชมตัวเองได้อย่างเต็มปาก ว่าเฮ้ยตัวเรามันก็เก่งเหมือนกันนะ คนรอบข้างก็มักจะมาชม จริงๆพี่อะมีความสามารถนะคะ มีความสามารถหลายอย่างเลย ทำอันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้ แล้วทำได้ดีด้วย แต่คนที่เป็น imposterism อะค่ะ เขามองไม่เห็นความสามารถตรงนั้นของตัวเองเลยนะคะ หรือมองเห็นแหละ แต่รู้สึกว่า ไม่อะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ต้องเก่งขึ้นได้กว่านี้อีกสิ คือมันรู้สึกแย่จริงๆนะทุกคน แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะออกไปจากวังวนความคิดนี้ได้ มันทำให้คนที่เป็น imposterism แบบนี้ค่ะ character เนี้ย เขาก็เลยรู้สึกกลัว กลัวว่าถ้าเขาไม่เป็นตัวจริงอ่ะ เขาไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ เขาจะเหมือนหลอกลวงคนรอบข้างอยู่หรือเปล่าว่าเขาเก่ง รู้สึกเหมือนกลัวคนจะมาจับได้อยู่ตลอดเวลาว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้มีความสามารถจริงๆ คือเข้าใจไหมอะ คนอื่นเขามองว่าเราก็มีความสามารถจริงๆนั่นแหละ แต่ตัวเขาเองไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นไง เขาก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่ากำลังหลอกลวงคนรอบข้างไปหมด ใครเป็นอยู่เหมือนกันบ้างคะ คือเรารู้สึกว่าเราเป็นอะแล้วเราก็มันออกจากวงเวียนวงจรชีวิตนี้ไม่ได้ อาจจะออกไปได้แป๊บนึง แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ เราเองอยากให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะค่อยๆก้าวข้ามผ่านภาวะนี้ออกไปด้วย แล้วก็ก้าวข้ามผ่านภาวะนี้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆที่มี character แบบนี้ออกไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ก้าวผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆกลับมาชื่นชมตัวเองได้จากใจจริงลึกๆได้ในสักวัน เป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับภาวะนี้เหมือนกันนะคะ และมาถึง character ที่ 3 ค่ะ จาก 6 ข้อของ character ของ imposterism คือการที่รู้สึกอยากจะเป็น เรียกว่ายอดมนุษย์หรือเปล่านะ คือในหนังสือค่ะ เขาเขียนเลยว่าเป็นความรู้สึกที่อยากจะเป็น superwoman หรือว่า superman aspects ค่ะ จากข้อที่ 2 ที่ผ่านมาที่บอกว่าเรามีความต้องการ ที่จะเป็นตัวจริงหรือการที่ต้องการจะเป็นตัวท็อปในวงการหรือ very best เนี่ยค่ะ มันก็เลยเกี่ยวโยงมาสู่ข้อที่ 3 คือคนที่มีภาวะ imposter phenomenon มักจะมีความเป็น perfectionist อยู่ในตัว ค่อนข้างนิยมความสมบูรณ์แบบ และเขาก็จะมีความคาดหวังว่าทุกๆอย่างในชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องไม่มีที่ติ set high bar แล้วก็ high standard แล้วบางทีก็จะมี impossible standard ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปประเมินแล้วก็เปรียบเทียบมาตรฐานที่สูงนั้นอยู่ตลอดเวลา เขาอะก็เลยกลายเป็น ซูเปอร์แมนหรือว่า superwoman นั่นเอง สิ่งที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยนำมาซึ่งความรู้สึก overwhelm ค่ะ รู้สึกเยอะแยะ มีงานต้องทำเยอะแยะเพื่อไปสู่ high standard หรือ impossible standard นั้น รู้สึก ถ้าทำไม่ได้ตาม standard ที่ตั้งไว้ก็จะรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเติมเต็มเป้าหมายสุด perfect นั้นได้สักที คือมันไม่มีความสุขจริงๆนะ แล้วก็ถ้ามันยังติด คือมันยังไม่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นั้นนะคะ มันก็จะรู้สึกติดค้างในใจตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะพยายามก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปให้ได้ หรือใครมาบอกว่าก็ลดบาร์ลงไหม ลด standard ลงดีไหม บางที การที่เขาไปยอมรับ บาร์ที่มันต่ำลงอะค่ะ มันเกิดจากการกดความรู้สึก พยายามที่จะเก็บกดสิ่งนั้นเอาไว้ เราก็จะกลับมาตีตัวเองอีกทีนึงว่าเนี่ย เพราะว่าเราไม่เก่งพอหรือว่าไม่ดีพอไง เราก็เลยไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นที่เราตั้งเอาไว้ได้ ก็จะมีความสงสัยอยู่ในความสามารถตัวเองว่าเรายังไม่เก่งพอใช่ไหม เรารู้สึกว่าความรู้สึกแบบนี้มันไม่มีความสุขจริงๆเนาะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ แล้วใครที่เป็นอย่างนี้อยู่บ้าง มันไม่มีความสุขจริงๆอะ สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะ ซึ่งคนทั่วๆไปอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่า เวลามองมาจากวงนอกนะคะ เขาจะรู้สึกว่าชีวิตของเธอมันสมบูรณ์แบบมากๆ ไม่มีความสุขตรงไหนอีก เอาตรงไหนมาไม่มีความสุขอีก บางทีเพื่อนก็จะรู้สึกหมั่นไส้ อันนี้ก็เข้าใจ ก็คือใจเขาใจเราเนาะ ก็เลยเป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นที่มาของพวก imposterism เนี่ยบางทีถล่มตัวเองจนเพื่อนเกลียดก็มีนะคะ มีจริงๆ ซึ่ง character ทั้ง 3 อย่างเนี่ย เราก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มีความรู้สึกของ imposter syndrome เนี่ย ค่อยๆเข้าใจคนที่เป็น imposter syndrome ด้วยเหมือนกัน ว่าเขามีความคิดอย่างนี้ในจิตใจลึกๆจริงๆนะ ไม่ได้แกล้งหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องเรียกร้องความสนใจให้ใครมาชมอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เราผ่านกันมา 3 ข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก 3 ข้อที่เหลือเราจะมาต่อให้ใน episode ถัดไป อีก 3 character ของ imposterism จะมีอะไรกันบ้าง แล้วตอนนี้ตรงกับเพื่อนๆไปแล้วกี่ข้อ ถ้าใครอยากติดตามซีรีส์นี้ต่อ หรือใครกำลังเผชิญปัญหาอยู่เหมือนกับเรา อยู่เหมือนกับเพื่อนๆอีกหลายคนที่เคย direct message มาถามเรานะคะ แล้วอยากที่จะค่อยๆแก้ปมในใจนี้ไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันไว้นะคะ เราว่าซีรีส์นี้อีกยาวเลยละค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชิญอาจารย์นะคะ หรือว่านักจิตบำบัดเขามาคุยให้ฟังถึงแนวทางการทำ Cognitive Behavioral Therapy ให้ฟังด้วยใน episode ถัดไป ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ และบทความดีๆยังมีอีกเพียบที่นี่ Sparkling-on-you สำหรับวันนี้เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็มาสร้างความสุขเล็กๆไปพร้อมกัน ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมแล้วก็รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ